สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับผม บ่ว่าพี่ๆทางช่องทาง YouTube นะครับผมหรือว่าพี่ๆทางสปป.ลาวนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์พูดคุยกับเบาหลองนะครับเบาหลองขอขอบคุณนะครับผม ครับการวันนี้มาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเป็นสูตร1เม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่25นะครับเดือน10 2564นะครับผม ในงวดที่แล้วกระสูตรนี้ก็แตกบนล่างนะครับก็ดีใจกับพี่ๆนะครับทุกๆคนนะครับผมเนาะที่เอาไปเป็นแนวทางนะครับผม ครับก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ครับสลับผลในงวดที่แล้วนะครับผม ออก 871715 นะครับผมมาคู่อีกแล้วนะครับ เลขคู่ก็คือ1มี7เนาะ7ก็มา2 1ก็มา2นะครับ รู้สึกว่าเป็นแบบนี้น่าจะหลายงวดแล้วนะครับ PFC เนาะลองไปย้อนรับชมเบิ่งได้นะครับ ออกมาน่าจะประมาณ4งวดหรือ5งวดแล้วนะครับที่ออกมาแบบนี้เนาะ ส่วนตัวเจาะนะครับเจาะเข้ามีเด็ดตัว5นะครับเนาะตัวเน้นให้นะครับมี5นะครับ7เนี่ยก็เข้าแต่ว่าไม่ได้เน้นนะครับ PFC เนาะกับท่านใดที่เอา ไปเป็นแนวทางก็น่ามีโชคมีลาภนะครับผมสายวิ่งสายลูดนะครับ แตกบนแตกล่างเนาะในงวดนี้นะครับ ครับก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางในงวดประจำวันที่25เลยเนาะ งวดประจำวันที่25นะครับแนวทางหวยวันจันทร์เนาะวันจันทร์นะครับที่25ตัวเด่นในงวดนี้นะครับผม ตัวเด่นในงวดนี้ ให้ไปที่9นะครับผม สายวิ่งลูดเนาะ ฟัน9นะครับผม ส่วนจับคู่ตัวเด่นนะครับ90 91 92 93นะครับแล้วก็94เนาะ 95 96 97 98 แล้วก็ 99 นะครับผม ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็จะมี 29 เดี๋ยวนะครับ 298 เนาะ 298 แล้วก็ 29 292 นะครับ PPFC เนาะ สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผม นะครับโปรดรับชมเนาะลองพิจารณารับชมดูนะครับ ชื่นชอบค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม ส่วนตัว เด่นนะครับที่จะเน้นให้ 4 ชุดนะครับ ก็มี ที่ชอบนะครับในงวดนี้ 92 นะครับผม 92 แล้วก็ 98 นะครับ 92 98 94 แล้วก็ 93 นะครับ 92 93 94 98 นะครับผม ก็ถ้าชื่นชอบคือบอลองก็ค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ถ้าใจบ่ตรงกันก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก่อนออกไปเนาะบ่าวหลองก็ขอกำลังแรงใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองนะครับบ่าวหลองก็จะพยายามนะครับ พยายามหาสูตรดีๆนะครับเนาะตัวเลขดีๆ มาฝากพี่ๆทุกๆคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับ มีโชคลาภทุกๆ แนวทางนะครับ กราบสวัสดีครับ